อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับวันนี้นะครับบังซันทันเทคครับก็จะพามานะครับดูว่า ความสามารถขึ้นทางชันของรถเนี่ย นะครับ มันมันเป็นยังไงแล้วรถทำไมขึ้น ไม่ไหวและทำไงให้รถขึ้นไหวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจำลอง ทางชันแล้วกันนะครับน่าดู นะรู้สึกว่ากระดาษจะขาวๆหน่อยดูยากหน่อยนะเนี่ยอ่านี่นะ อ่าสมมุตินี่ทางชัน อ่าดูนะครับนะสมมติทางทางชันคือ เนี่ยอ่าสมมตินี่เป็นรถนะ ก็ เวลาขึ้นขึ้นทางชันแบบนี้ลักษณะนี้ขึ้นไปตรงๆแบบนี้นะเหมือนเหมือนขึ้นเขา ก็ขึ้นไปปกติแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมวัดก่อนว่า สมมุติว่า แต่มัวของบังคับไปไหนอะ โอเค
ก็มันอยู่ที่บาง
ไงนะ ผมวัดมุมก่อน ผมจะวัดมุมตรงเนี้ยนะเนี่ยว่าว่าทางชันเนี่ย กี่องศาอ่าดูในความชันจริง อ๋อสามสิบนะครับ สามสิบ ทางชันเนี่ยสามสิบองศานะ สมมุติว่ารถ นะสมรรถภาพ นะ ในการไต่ทางไต่ทางชันเนี่ยหรือความสามารถในการ
อืม
ขึ้นทางชันไม่ว่าจะเป็นองศาหรือเป็นเปอร์เซ็นต์ นะที่บอกมาตามแคตตาล็อกเนี่ยว่ารถมีความสามารถเท่าไหร่ นะแรงบิดสูงสุดจะพารถที่มีน้ำหนักเท่านี้ขึ้นไปได้ที่ความชันเท่านี้จะหมดแรง นะแล้วขึ้นไม่ไหวอ่ะเขาคำนวณมาแล้วเท่าไหร่ก็ว่ากันไปสมมุติแล้วกันนะครับว่า ความสามารถขึ้นทางชันนะ ยี่สิบองศานะหรือกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะก็จะบอกมาในแคตตาล็อก แต่ว่าทางเนี้ย นะที่ผมวัดเมื่อกี้เนี้ย นะ มันสามสิบองศานะ รถนะครับ เมื่อวิ่งมาเนี่ยนะ วิ่งมาตามทางเนี่ยสมมตินี่เป็นทางราบเนี่ยแล้ววิ่งมาจะขึ้นเขาเนี่ย ก็ต้องส่งมาอ่าส่งมาหมดแรงเฉื่อยก็ ไล่เกียร์ไปจนถึงเกียร์ต่ำสุดอ่ะ ก็หมดละนะขึ้นไม่ไหวละอยู่ติดอยู่กลางมอเลยเนี่ยกลางเขาเนี่ย เพราะว่า ประสิทธิภาพสูงสุดในการไต่ทางชัน นะ ถือว่า หมดละเกียร์หนึ่งกับแรงบิด ที่มีเนี่ยที่ทำได้นะ สู้ทางชันนี่ไม่ได้ละ นะ ก็ มาประสิทธิภาพของรถนี่เพิ่มไม่ได้ละสุดๆนะในรถนี่หมดละแรงบิดเครื่องสูงสุดต่อเกียร์ต่ำสุดเนี่ย ไม่สามารถพารถที่มีน้ำหนักเท่านี้ขึ้นไปได้ เราจะเพิ่มอะไรดีอะเพื่อจะให้รถขึ้นได้ นะองศาของถนนเนี่ย เมื่อกี้ผมวัดสามสิบใช่ไหม เครื่อง ก็เปลี่ยนไม่ทันแล้วกำลังเพิ่มตรงนี้แรงบิดก็ตรงนี้เปลี่ยนไม่ทันแล้ว นะเกียร์ก็ <laughs> มายกเกียร์ขึ้นใหม่นะจะเปลี่ยนสิบหกเกียร์เกียร์กลางสโล สาม speed สี่ speed อะไรก็ไม่รู้แล้วไม่ทันแล้ว นะเมื่อเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้เปลี่ยนเครื่องไม่ได้ เราก็ต้องมาเปลี่ยนถนน นะ จากถนนที่มีความชันสามสิบองศาเนี่ย เราก็ทำถนนเนี่ย ให้มีความชันที่ ต่ำลง เมื่อกี้ผมวัดได้เท่าไหร่นะ สามสิบใช่ไหม อืมเนี่ยสามสิบนะเนี่ยเนี่ย บรรทัดวัดมุมนะผมวัดได้สามสิบองศาเนี่ยนะสามสิบองศา เราจะทำยังไงล่ะ นะ ตามสเปครถบอกว่าขึ้นได้ยี่สิบใช่ไหม เราก็ นะ ผมก็ใช้เทคนิคเก่าๆ นะที่เคยใช้มานะว่ารถทำไมขึ้นเขาได้นะ อ่าดูนะ อ่าดูตามนี้นะดูความกว้างของถนนนะครับเนี่ยนะอันนี้ความชันใช่ไหมแล้วดูความกว้างของถนน นะดูนี่ความกว้าง จุด นะ จุดเริ่มต้นเนี่ยจุดเนี้ยนะสมมติรถมาอยู่ตรงเนี้ยเหมือนกันเอารถไปไหนอะเอารถมาดิ <laughs> นี่รถตัวนี้นะรถนะเริ่มขึ้นตรงนี้ทางชันตรงนี้นะ เนี่ยจุดตรงนี้เหมือนกันอ่าจุดที่ขึ้นเขาเนี่ยตรงยอดเนี้ย เนี่ยเหมือนกันเหมือนกัน นะก็สั้นๆเท่านี้ทำให้องศาชันนะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่ผมชี้เนี่ย สามสิบองศาเลย รถวิ่งได้แค่ มีประสิทธิภาพได้แค่ยี่สิบองศาเองไงก็ขึ้นไม่ได้อยู่แล้วนะ เครื่องก็เปลี่ยนได้ไม่ทันแล้วยกไม่ทันแล้ว ของก็ใส่มาต้องไปลงให้ได้ เกียร์ก็หมดแล้วนะคลัตช์เหม็นแล้วนะแหย่คลัตช์ไปเด้งไงก็ไม่ขึ้นนะพัง นะวิธีก็คือ การฝานบวบนะซึ่งสมัยก่อนก็ใช้กัน ผมก็เลยเอามาอธิบายควบคู่ว่าทำไมการฝานบวบอะที่รถวิ่งขึ้นไปเนี่ย เมื่อขึ้นตรงๆไม่ได้นะ ขึ้นตรงๆไม่ได้ ก็ หักขวาไป หักขวาไปทะแยงขึ้นไปนะทะแยงขึ้นไปนะนะไปขึ้น สุดไปทางขวานะ นะหักขวาไปรถให้ขึ้นแบบเฉียงๆนะ เฉียงๆเมื่อไปสุด แล้วก็ นะมกกลับมาซ้ายนะเลื้อยขึ้นไปเรื่อยเลยเลื้อยไปทางขวา แล้วก็เลื้อยมาทางซ้าย ก็เลื้อยไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะสุดนะ ช่วงตอนที่เราเลื้อยเนี่ย นะถ้าขึ้นตรงๆเนี่ยไม่ได้เนี่ยเราหักขวาไปเนี่ย หรือเราเบี่ยงไปเนี่ย นะ แรงบิดก็จะเพิ่มขึ้นมาเครื่องก็จะเร่งขึ้นได้นะครับจากที่หมดแรงจุดเนี้ยก็จะไม่หมดแรงแล้ว แต่เราก็ต้องดูสภาพถนนด้วยนะการจราจรติดขัดตรงไหนอะไรยังไง นะต้องมีคนช่วยนะครับถึงจุดนี้ เพราะว่าเรารู้แล้วว่า ถ้าถึงจุดนี้จริงๆเนี่ยจะเป็นจุดที่ชันสูงสุดซึ่งนะจากประวัติที่เคยเล่าต่อกันมาตรงนี้ขึ้นยาก นะหรือว่าจะติดตรงนี้ตลอดเลย นะ จากสามสิบองศาตรงนี้รถขึ้นไม่ไหว แล้วผมก็มาดูว่าสมมุติว่ารถเราถึงจุดนี้นะเนี่ย ขึ้นไม่ไหวเนี่ยแล้วเราเบี่ยงขวาไปเนี่ย แล้วเราไปขึ้นตรงจุดเนี่ย นะ เหมือนกันระดับความสูงไม่เท่ากันแต่ว่า จากที่เราขึ้นระยะที่สั้นๆเนี่ยเราก็เบี่ยงขวาไปให้ขึ้นยาวขึ้น นะ นะเราทดเครื่องมาเพิ่มกำลังเครื่องไม่ได้ทดเกียร์ไม่ได้ก็ทดถนนซะเลย นะเอาดูว่าทำไมรถถึงมีแรงขึ้นไปได้ นะเหตุผลข้อที่หนึ่งนะเอามาดู จากเส้นทางจุดเริ่มต้นตรงนี้ที่ว่าสามสิบองศาถึงยอดตรงนี้ มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้แต่ว่า จะไปขึ้นเนี่ย ตรงนี้นะ ริมถนนฝั่งนี้ ผมก็มาวัดความยาวเนี่ย เนี่ยจากถนนเนี่ยเนี่ยนะดูนะจากปลายตรงนี้นะถนนฝั่งซ้ายเนี่ยไปปลายฝั่งขวานะก็มีความยาวเท่านี้ผมก็เลยเนี่ยเอาเอามาเทียบใหม่ เอาความยาวมาวัดใหม่ เนี่ยนะ ก็เป็นตรงเนี้ย เหมือนกับว่าเรายืดถนนให้ยาวเลยนะเพราะเราวิ่งทะแยงไป เราก็มาวัดที่จุดเริ่มต้นตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะ แล้วก็วัดไปตรงเนี้ยผมก็ลากเส้นอ่ะเนี่ยดูนะ ฉากตรงนี้เหมือนเดิม อ่าอันนี้ความยาวถนนใหม่ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะเนี่ยผมก็ดาดเราปิดไว้เมื่อกี้ผมวัดความยาวแล้ว นะ จุดความสูงที่เก่าเนี่ยเหมือนเดิมนะความสูงเก่าเหมือนเดิม แต่ว่า ความยาวไปจะช่วยยังไงนะผมก็เอามาถอด นะมาเขียนนะใหม่นะแต่ว่าผมไม่ได้เขียนให้ดูนะผมก็เอามาพับกระดาษให้ดูเลยว่าความยาวที่เพิ่มขึ้นอ่ะมันคือตรงนี้เนี่ย จากจุดเนี้ยถึงจุดเนี้ย อ้าวองศาอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่
อ้าวอยู่นี่ อ๋อมาวัดองศาใหม่นะครับอ่ะนะอ่ะมือดึงจับนี้จับนี้ไหนนี้ จับตรงนี้จับนี้โอเค อ่าผมก็จะวัดตรงนี้จุดองศานั้นนะ จับองศาเริ่มต้นตรงเนี้ย ก็ได้ประมาณ สิบองศานะครับ อ่านะครับสิบองศา สิบองศา นะสรุปแล้วนะครับ จากกายบัตรที่เขาทำกันมาเนี่ยก็คือ รถวิ่งไปขึ้นไม่ไหวก็ฝานบวบไป นะให้รถมีกำลังเร่งขึ้นไปได้ นะ มีแรงบิดเพิ่มขึ้นส่งต่อกำลังขึ้นไปได้ นะเมื่อฝานบวบเนี่ยองศาจะทำให้องศาของถนนเนี่ย เมื่อกี้วัดสามสิบนะ แล้วเส้นทะแยงไปเนี่ยสิบองศาเองนะประสิทธิภาพของรถเนี่ย ไต่ทางชันได้ สูงสุดเนี่ยยี่สิบองศา ไม่อ่ะก็กำลังเล่นอยู่ อ่ะนะครับต่อนะ เมื่อวิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ย จะจะทำให้มุมอ่ะ เป็นสิบองศา นะประสิทธิภาพไต่ทางชันของรถยี่สิบองศา ก็ทำให้รถ วิ่งขึ้นไปได้นะ แต่ว่าเมื่อไปถึงจุดที่ริมถนนเนี่ย จุดริมถนนเนี่ย จะเป็นจุดที่ว่า หักกลับมาเนี่ยนะก็ต้องไต่เทคนิคช่วงเนี้ยนะครับว่าให้วกกลับมาแล้วก็ ทะแยงกลับมาทางซ้ายแล้วก็แยงกลับไปทางขวาเพื่อให้มี แรงบิดส่งต่อของรถให้ขึ้นไปได้ แล้วก็ดูประโยชน์ ประโยชน์ของการขึ้นทางชันโดยเฉียงเฉียงแบบนั้นนะอ่าดูนะถ้าเราขึ้นทางตรงใช่ไหม แรงดึงดูดของโลกแหละมันก็จะดึงรถลงมานะดึงรถลงมาโดยไม่มีแรง นะไม่มีความฝืดเลยล้อ ตั้งตรงถนนก็จะลงมาเลยแต่
เดี๋ยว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 เปิดก่อน